สนับสนุนโดย GSD เครื่องดื่มผสมสารสกัดโสมเกาหลี สูตรเพิ่มทอรีน ขวดใหญ่คุ้มค่า KAUV Soft Lotion กันแดดต้อง KA บางเบาเอาอยู่ ใหม่ สปอนเซอร์กลิ่นแตงโมเบอร์รี่ สดชื่น ลองเลย ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ 30 ปีลามีน่า อยู่คู่คนทุกเจนด้วยความจริง
หิว ต้มมาม่าไหม อยากกินก๋วยเตี๋ยว มาม่าก็มีก๋วยเตี๋ยว
มีทั้งรสก๋วยเตี๋ยวเรือและรสเย็นตาโฟ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าชั้นนำ
ในยุคที่เทคโนโลยีดิจิทัลได้เข้ามามีส่วนสำคัญในหลากหลายมิติ เกษตรกรไทยต้องมีการปรับตัว รวมถึงชาวสวนทุเรียนที่ปัจจุบันประสบปัญหาทั้งด้านการตลาดและภัยธรรมชาติ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือ Depa ในฐานะหน่วยงานที่มีภารกิจหลักในการผลักดันเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อพัฒนาทุกภาคส่วนของประเทศ จึงได้ขยายผลโครงการ 1 ตำบล 1 ดิจิทัล ทุเรียนดิจิทัล เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตชาวสวนทุเรียนกว่า 10,000 ราย
เราดำเนินการการส่งเสริมให้เกษตรกรชาวสวนทุเรียนนะครับ มีการจัดการใช้เขาเรียกว่าเกษตรแท็ก ทำระบบ traceability ในการตรวจสอบย้อนกลับว่าทุเรียนตัวเองนั้นตั้งแต่การเพาะปลูกออกดอกออกผลถึงระดับของกระป๋องจนกระทั่งจัดจำหน่ายทั้งในประเทศและออกต่างประเทศเนี่ยแล้วสามารถตรวจสอบได้ว่าเอ๊ะที่มีคนมาสวมสิทธิ์หรือแม้แต่คนกล่าวอ้างว่าทุเรียนนั้นมีสารตกค้างนั้นสามารถตรวจสอบได้หมดนะครับในอนาคตข้อมูลเหล่านี้ยังสามารถขอใบการรับรอง GAP เรียกมาตรฐานเพื่อการส่งออกได้ด้วย ซึ่งมีความร่วมมือทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในการทำงานด้วยกัน ระบบง่ายแค่ปลายนิ้วสัมผัส แล้วก็มีระบบที่ช่วยให้เกษตรกรนั้นได้รับความเป็นธรรม ข้อมูลทุเรียนเหล่านี้ยังถูกส่งผ่านเข้ามาเป็นข้อมูลส่วนกลางที่สำนักงานส่งเสริมเนี่ยดูแล และจะช่วย matching ว่าตลาดจริงๆแล้วอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือภายในต่างประเทศนะครับ ในอนาคตเรามีข้อมูลทางด้าน weather เรียกว่าอากาศมาสอนว่าให้เตรียมพร้อมรองรับกับการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศได้ด้วยนะครับ แล้วยังมีการพยายามส่งเสริมให้เกษตรกรเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของคาร์บอนที่เรียกว่า Green Technology ในอนาคตเราจะเห็นว่าชาวสวนทุเรียนนอกจากขายทุเรียนแล้วยังขายคาร์บอนได้ด้วยนะครับ
สำหรับเกษตรกรสวนทุเรียนที่เข้าร่วมโครงการ จะได้รับสิทธิ์การใช้แอปบันทึกกิจกรรมทางการเกษตร และเทคโนโลยี IoT เพื่อการเกษตรฟรี สมัครได้แล้ววันนี้ทางแอปพลิเคชันทางรัฐ ค้นหาคำว่าทุเรียนดิจิทัล หรือติดตามโครงการ 1 ตำบล 1 ดิจิทัล ทุเรียนดิจิทัล ได้ทาง www.depa.or.th
ล้างจานสะอาดแค่ผิว พอเหรอ ใหม่ Lion F Extra Hygienic ด้วย 3 พลังทำความสะอาดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบ 99.99%
ไม่ต้องล้างซ้ำ
Lion F สูตรใหม่ Extra Hygienic
คุณเชื่อเรื่องพลังใจไหม
พี่ มาสู้ไปด้วยกันนะครับ
ไม่มีคำว่าสูงว่าได้หากใจ
เป้าหมายถึงไว
พลังใจไม่มีท้อ
สู้ไปด้วยกัน กระทิงแดง
พี่ตะวันเขาทำงานแบบเนี้ยแฟนเขาไม่ว่าหรอ
ทำแบบนี้มันผิดกฎนะเจ๊บอสทำงี้จะดีเหรอ
ฉันก็ว่ามีกลิ่นแปลก
ตอนนี้ชีวิตของไอล่ามันอยู่ในหน้าที่ แล้วก็ความรับผิดชอบของพี่ แต่ถ้าไอล่าไม่พอใจการทำงานของพี่ พี่ก็พร้อมที่จะถอนตัวออกไปค่ะ
เพียงเธอ ทุกวันศุกร์เวลา 20:30 นาที
ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
ขับรถยังไงของคุณเนี่ย
หรือเป็นใคร
อัวเป็นลูกชายเถ้าแก่จิว
โทรเรียกตำรวจมาลากตัวมันไป
อาเฉินอีเป็นลูกชายวะจริง
เราไม่จมน้ำค่ะ
แต่ดีนะเฮียเฉินช่วยเอียไว้
แสนรัก คืนนี้เวลา 20:30 นาทีเสนอเป็นตอนแรก ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
สนับสนุนโดย ไทยประกันชีวิต
ว้าว
ตกลงจะกินไก่หรือกินน้ำจิ้มเนี่ย น้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม อร่อยจนลืมกินไก่
แม่ประนอมคู่ครัวไทย
40 ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลัง
ให้พรุ่งนี้มีความหวัง
เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
ชีวิตมีเรื่องน่ายินดีอยู่ในสิ่งที่ไม่รู้จัก Experience the Force All New Mitsubishi X-Force HEV
อยากดูนอนร้องเพลงไปนานๆแต่ถ้าป่วยหนักเงินหมดก็อดดูสิ
งั้นต้องดูแลสุขภาพให้ดี และมี Ocean Life Enjoy Health Extra ประกันสุขภาพเหมาจ่ายที่จ่ายค่าห้องค่ารักษาตามจริงจาก Ocean Life ไทยสมุทรประกันชีวิต
เรื่องเล่าเช้านี้ 7:34 นาทีท่านผู้ชมครับ